สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้วันที่26 พฤษภาคม 64แล้วครับ ก็ผมมาทำงานที่สวนครับ มาชมบรรยากาศ ในสวนผมครับว่าตอนนี้5 โมง แลงแล้วบรรยากาศเป็นจะได้พ่องนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากองครับเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมพอ ดอกไม้ครับ ช่วงเดือนพฤษภานี่ฝนลงแล้วนะครับวันนี้ก็ฝนลงมา วันนี้ก็ ประมาณสัก ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม ก็จะหันช่วงนี้ก็จะหันดอกบานบุรีครับ ดอกบานบุรี ตีบานอยู่ครับก็มีดอก ยี่ถูผลเล็กน้อยครับท่านผู้ชมนี่ดอกยี่ถูครับ แล้วก็ วันนี้ก็ตัดหญ้าครับสะอาดสะอ้านครับท่านผู้ชมตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็จะมีดอกทองอุไรให้ได้หันพองนะครับ นี่คือทองอุไรครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ฤดูฝนนี่ทองอุไรเขาออกบ่หลายครับ ก็มีให้ได้หันเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดอก ทองอุไรแล้วก็จะมีดอกไม้แห่งประเภทหนึ่งก็นี่คือดอกชบาครับ ได้หันดอกชบาครับ ช่วงฤดูฝนเนี่ยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปพอดอก ช่วงนี้ก็เป็นดอกสีเหลืองครับดอกบานบุรีเหลื่อมบานครับ ดอกบานบุรีนี่เขาจะชอบ ฝนครับท่านผู้ชม นี่ครับชอบฝนครับ บานบุรีเป็นแถวเป็นแนวเลยครับ ตัดเนี่ยเห็นแล้วก็สะอาดสะอ้านตาครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบานบุรีครับโอ้โหตอนนี้ช่วงนี้ งามมากครับนี่ครับ ตอนนี้บานบุรี นี่ครับ นี่ก็งามครับ ไปเห็ดบานบุรีครับ เนี่ยถ้าฝนตกบานบุรีเขาจะเบ่งบานงามหูงามตาครับท่านผู้ชม นี่คือบานบุรีครับ ดอกยีโถก็ออกเล็กน้อยครับ มาไปพอกันเลยครับว่า มาปลูกบานบุรีไว้เป็นจะได้พองนะครับ จนนี่ก็คือบานบุรีครับ บานบุรีเขาจะ ไต่ขึ้นต้นดอกทองอุไรครับ <laughs> มีทั้งทองอุไร ต้นนี้นะครับ มีทั้ง ดอกบานบุรีครับ นี่สอง ต้นนี่ก็มีอยู่สองอย่างครับ นี่กับบานบุรีครับท่านผู้ชม บานบุรีเนี่ยเขาทนมากครับทนแรงมากครับบ้านปูนก่อนบนดอยครับท่านผู้ชม นี่ครับบานบุรีเขาจะ ทนแรงครับ ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยเขาจะงามสะพรั่งเลยครับท่านผู้ชม ไปพอกันเลยครับ ก็จะมีดอกสีเหลืองนะครับ ดอกสีเหลืองผมในสวนผมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบานบุรีครับ อันนี้ก็บานบุรีครับ ด้านปุ่นก็จะเป็น ริมซ่าปุ่นก็จะเป็นดอกบัวตองครับ ดอกบัวตองในปุ่นนะครับ เดือนตุลาปุ่นนะครับ เขาจะบานดอกเขาหันนะครับท่านผู้ชม เอาไปพอกันเลยครับ ก็จะมีดอกทองอุไรบานเล็กน้อยครับ ในโซนนี่ก็จะเป็นบานบุรีมาแล้วครับ บานบุรีนี่เขาห้องว่าบานบุรีแคะนะครับ แต่เขาก็บ่ได้แคะแล้วครับท่านผู้ชม พอด้านนี่ครับ ขวามือของท่านผู้ชมนี่ครับ ขึ้นไปอยู่บนปูนนะครับ บนต้นไม้ต้นทองอุไรปุ่นนะครับ ภาษาเขาว่าแคะแต่เขาบ่ได้แคะครับ <laughs> นี่ครับเขาจะเป็นเถาวัลย์นะครับ นี่เขาขึ้นสูงนะครับท่วมหัวครับ ช่วงนี้นะครับ ติดตำๆก็มีครับ ติดดินก็มีครับ นี่ครับ ติดตำๆก็คือติดดิน ถ้าเป็นบานบุรีใหญ่เนี่ยดอกใบเขาจะใหญ่ครับ แต่นี่ดอกเขาน้อยครับท่านผู้ชม นี่ดอกเขาเล็กๆนะครับ แต่ดอกใบครับใบเขาเล็กครับ แต่ดอกเขาใหญ่ครับท่านผู้ชม ใหญ่มากครับมาพอด้านนี้ครับ ขวามือท่านผู้ชมนี่เขาขึ้นไปบนต้นไม้บนแล้วครับ นี่คือบานบุรีครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบานบุรีทั้งนั้นครับ นี่กระท่อมผมครับ เอาไว้พักผ่อนตอนอันฤดูหนาวครับ แต่ฤดูร้อนอยู่บ่ได้ครับร้อนมากครับ มันเป็นสังกะสีครับท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้ก็เป็นนั้นไม้ไผ่ผมเตรียมจะมาทำพื้นครับ นี่ครับไม้ไผ่เตรียมจะมาทำฝากทำพื้น จะต่อออกมาในแหมห้องนะครับท่านผู้ชม นี่ครับบานบุรี อันนี้ก็บานบุรีครับ อันนี้ก็จะเป็นท้องอุไรจะท้องอุไรก็อันนี้ก็บัวตองครับโอ้ลืมจือนี่บัวตอง อันนี้ก็จะเป็นท้องอุไรด้วยครับ มีทั้งท้องอุไร มีทั้งบานบุรีเนี่ยบานบุรีเขาจะขึ้นแบบนี้ครับ นี่เขาเป็นเถาวัลย์แบบนี้เขาจะขึ้นเลยครับท่านผู้ชม ขึ้นไปสูงเลยครับ นี่ครับเขาจะขึ้นมาอยู่สูงสูงนะครับ <laughs> เขาไม่ได้แค่แล้วครับ เขาอยู่สูงมากครับ จะท่วมหัวแล้วครับตอนนี้เดือนพฤษภาในน้ำยังบ่เข้าซากแต่ครับปุ้นนะครับ น้ำจะเข้าซากก็เดือนประมาณก็กรกฎาหรือเดือนตุลาหมดนะครับ น้ำจะไหลครับ เต็มซากแล้วครับเขาจะออกกันไปแล้วครับ พอดอกไม้แห่งคำครับนี่ทองอุไรครับอันนี้ด้านหน้าปุ่นก็เป็นบานบุรีครับ คลิปนี้คงจะ อำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แถวๆอันป่าดอกไม้บานบุรีนี่ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ